แรกเริ่มใช้ไฟในโลกและผลต่อวิวัฒนาการเมื่อไฟทำให้มนุษย์งงกับการปีนต้นไม้ ไฟในยุคแรกนะครับของประวัติศาสตร์เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้กันมาตลอดว่าช่วยให้ความอบอุ่นและก็ปกป้องมนุษย์จากสัตว์ร้ายที่อาจจะทำอันตรายยามค่ำคืน แต่บทบาทหนึ่งของไฟที่ส่งผลต่อมนุษย์อีกประการหนึ่งก็คือการทำอาหารให้สุกซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อวิวัฒนาการทำให้รูปแบบวิถีชีวิตของมนุษย์เปลี่ยนแปลงไปเป็นที่รู้กันว่ามนุษย์ใช้ไฟมาเป็นเวลาหลายแสนปีแล้วจากการสืบค้นของริชาร์ด ริงแฮม ศาสตราจารย์ด้านมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก็มองว่าจุดเริ่มต้นของการใช้ไฟตามหลักฐานและก็ข้อมูลทางโบราณคดีนั้นยังไม่สามารถบอกได้อย่างเจาะจงว่ามนุษย์รู้จักนำไฟมาใช้ตั้งแต่เมื่อใดเป็นครั้งแรกในหลักฐานทางชีววิทยาได้พบร่องรอยสองประการก็คือประการแรกซากฟอสซิลที่ทำให้เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงด้านสรีระของมนุษย์ในช่วงเวลาสองล้านปีที่ผ่านมาโดยสามารถบอกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงด้านสรีรวิทยาของบรรพบุรุษเป็นอย่างไรและเกิดขึ้นเมื่อใดนักมนุษยวิทยานะครับก็เชื่อว่าหลักฐานซากฟอสซิลณช่วงเวลาหนึ่งจะเป็นสิ่งที่ช่วยบ่งบอกได้ว่าเริ่มทำอาหารขึ้นเมื่อใดแต่ข้อมูลที่รู้กันดีก็คือมนุษย์น่าจะรู้จักนำไฟมาใช้ให้ความอบอุ่นและก็ให้แสงสว่างก่อนนำไฟมาทำอาหารหลายพันปีประการที่สองต่อมาเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเรื่องการกินอาหารในสายพันธุ์ต่างๆก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านสรีระอย่างรวดเร็วและก็เห็นได้อย่างชัดเจนแรงแฮมก็ชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางสรีระของมนุษย์นั้นมาจากอาหารไม่ได้มาจากลักษณะทางกายภาพของสัตว์แต่อย่างใดเพราะว่ามนุษย์สามารถปรับสภาพสรีระให้เหมาะสมกับการกินอาหารที่เข้าไปได้เช่นมนุษย์ไม่ได้กินอาหารสุกเพราะว่ามีฟันและก็ลำไส้ชนิดที่ออกแบบมาให้เหมาะสมกับอาหารสุกแต่มีฟันขนาดเล็กและก็ลำไส้ขนาดสั้นเนื่องจากต้องปรับตัวให้เข้ากับการกินอาหารสุกต่างหาก เมื่อพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่กล่าวข้างต้นมันยังสามารถบ่งบอกได้ว่าการทำอาหารไม่ได้เป็นเพียงกิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวเท่านั้นแต่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันหากเอ่ยถึงผลการใช้ไฟเพื่อทำอาหารเมื่อมนุษย์ปรับตัวเข้ากับการกินอาหารสุกแล้วร่างกายก็รับประโยชน์จากการกินอาหารสุกได้ทันทีและเมื่อกินทุกวันระบบย่อยอาหารของมนุษย์จะสามารถทำงานได้ดีขึ้นโดยไม่ต้องใช้พลังงานมากเท่ากับที่ใช้ในการย่อยอาหารดิบ ผลคือนะครับมนุษย์สามารถใช้พลังงานจากอาหารได้ภายในเวลาอันรวดเร็วและเนื่องจากอาหารสุกให้พลังงานสูงจึงไม่จำเป็นต้องมีกระเพาะอาหารขนาดใหญ่มากกระเพาะอาหารขนาดเท่าที่มีอยู่ของมนุษย์ก็สามารถย่อยอาหารได้แล้ว นอกจากนี้ปากฟันและก็ลำไส้ของมนุษย์ที่มีขนาดเล็กนั้นยังเหมาะกับอาหารสุกที่อ่อนนุ่มมีใยอาหารน้อยและก็ย่อยได้ง่ายมากการที่อวัยวะเหล่านี้มีขนาดเล็กทำให้สามารถทำงานเสร็จได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วและก็ไม่ต้องสูญเสียพลังงานที่ต้องใช้ไปในการย่อยอาหารโดยไม่จำเป็นเมื่อกักเก็บพลังงานในร่างกายได้ย่อมหมายความว่านำพลังงานไปใช้ทำกิจกรรมอื่นๆและก็นำมาสู่การแบ่งกำลังแรงงานในกลุ่มแลงแฮมนะครับก็ยังชี้ว่ามีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าการทำอาหารเกิดขึ้นในยุคโฮโมอิเร็กตัสหลักฐานประการหนึ่งก็คือวิวัฒนาการที่ทำให้พวกโฮโมอิเร็กตัสปีนป่ายได้ไม่คล่องแคล่วเท่าเดิมมีสมมุติฐานว่าเมื่อมนุษย์เริ่มเดิน เพื่อล่าสัตว์นะครับก็ทำให้สรีระช่วงขายาวขึ้นจึงเริ่มปีนป่ายไม่ถนัดเท่าเดิมทำให้ต้องยอมนอนหลับบนพื้นดินแทนแต่การที่นอนหลับบนพื้นดินในคืนที่ไร้แสงจันทร์นั้นเป็นเรื่องอันตรายทีเดียวหากไม่มีการนำไฟมาใช้ก็คงยากที่จะนอนหลับบนพื้นได้ในทางกลับกันเมื่อพวกโฮโมอิเร็กตัสรู้จักนำไฟมาใช้ในช่วงเวลานั้นก็จะสามารถนอนหลับลงได้เช่นเดียวกับที่มนุษย์สามารถนอนหลับได้กลางทุ่งหญ้าสวรรณานะครับ อีกทฤษฎีหนึ่งนะครับที่ใช้อธิบายถึงเรื่องนี้มองว่าการทำอาหารคิดค้นขึ้นเป็นครั้งแรกโดยมีสิ่งมีชีวิตหน้าตาคล้ายมนุษย์ในปัจจุบันนั่นก็คือสายพันธุ์โฮโมที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์หากทฤษฎีนี้เป็นจริงช่วงที่บรรพบุรุษมนุษย์เริ่มทำอาหารในชีวิตประจำวันน่าจะทิ้งห่างจากครั้งแรกที่โฮโมอิเร็กตัสรู้จักการทำอาหารเป็นครั้งแรกเพราะกว่าที่พวกโฮโมอิเร็กตัสจะปรับสภาพร่างกายให้เข้ากับการกินอาหารที่นิ่มเคี้ยวง่ายและก็มีมวลแคลอรี่สูงต้องอาศัยระยะเวลายาวนานพอสมควรการที่มนุษย์รู้จักนำไฟมาใช้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเนื่องจากไฟเป็นส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดพัฒนาการทางด้านการทำอาหารซึ่งส่งผลให้การย่อยมีประสิทธิภาพดีขึ้นทำให้มีพลังงานเหลือมาพัฒนาร่างกายรวมถึงช่วยให้สมองของมนุษย์มีขนาดใหญ่และก็เจริญเติบโตรวดเร็วต่อเนื่องกว่าสัตว์สายพันธุ์อื่นๆในแง่หนึ่งอาจกล่าวได้ว่าความสำเร็จของวิวัฒนาการมนุษย์ได้รับผลมาจากการประกอบอาหารด้วยเช่นกันเมื่อมนุษย์เริ่มรู้จักใช้ไฟนั่นเองนะครับ